เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้ว นะคะ นี่ก็คือนัตสึ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราทานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นิ่มจะมาทำ นี่เลยมะเขือยาวนะคะ นิ่มจะทำอะไรคะ อาหารจีนญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ นัตสึ มาโดนัตสึนะคะ มาทำกันเลยค่ะ อันนี้นิ่มก็จะทำอันนี้เขาก็จะเป็นแบบสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ อันนี้เนาะเป็นน้ำซุปที่สำเร็จรูปแล้วนะคะ แต่ว่ามะเขือ เดี๋ยวนิ่มหั่นเองนะคะมะเขือ มาดูที่ว่าเราจะหั่นมะเขือแล้วก็ทำยังไงไม่ให้มะเขือมันดำนะคะ เดี๋ยวนิ่มก็จะ เตรียมน้ำเกลือนะ ใส่เกลือลงไปนะคะในน้ำ เพื่อที่จะไม่ให้มะเขือดำนะคะ เดี๋ยวนิ่มก็จะใช้มะเขือ2ลูกนะคะ2ลูกก็พอแหละคนเดียวนะคะ แล้วก็หั่นครึ่งนะคะ มะเขือสวยด้วย หั่นครึ่งไว้เลยเนาะ2ลูก มะเขืออ่อนๆนะคะ รีบหั่นรีบเอาลงนะคะเกลือนะคะ ไม่ให้หนาเกินแล้วก็ไม่ให้บางเกินนะคะ พอดีพอดี เอาพอดีพอดีเรานะคะ เอาลงแช่น้ำไว้เลยนะคะ มะเขือนี่ก็จะหั่นเฉียงๆนะคะ หั่นเฉียงๆจะได้ดูน่าอร่อยนะคะ ถ้าหั่นตรงๆมันจะไม่สวยด้วยนะคะ ถ้าหั่นเฉียงๆแล้วมันจะดูเป็นชิ้นสวยน่าทานนะคะ แช่น้ำเกลือ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอามา ผัดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาลง น้ำมันเยอะๆหน่อยนะคะ คือเหมือนกับอะไรนะ เหมือนกับที่เราเอา ให้มันโดนน้ำมันก่อนแล้วก็เอาขึ้นมานะคะ แล้วค่อยไปผัด ถ้าเราผัดครั้งเดียวนี้มันจะใช้เวลานานนะคะ ใช้น้ำมันร้อนๆแล้วก็เอาไปเหมือนกับ แชมพูระก่อนนะคะ แต่เราไม่ได้ใช้แป้งนะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นจากน้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันมีน้ำเยอะนะคะ โอเคนะคะ กระทะเราก็เอาน้ำมันออกหมดแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะลงผัดเลยนะคะ เอามะเขือลงเลยเนาะ มะเขือที่เรา ทอดเอาไว้นะคะ แล้วก็ใส่ซอสลงไปเลยนะคะ ของเขาก็จะใช้ ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสหอยนางรม แล้วก็ ซอสพริกนะคะ ก็อันข้างในนี้ก็จะมีหมูสับแล้วเรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยเห็นไหม มันใช้เวลาไม่นานนะคะ ถ้าเราเอา มะเขือลงไปผัดก่อนนะคะ ไปทอดก่อนนะคะ เขาเรียกว่าทอดเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟ เดี๋ยวนิ่มจะหั่นหอมโรยหน้านะคะ เท่านี้ก็คือของเขามันมีรสชาติอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ชอบเราชิมดูนะคะ เราก็เพิ่มผงชูรสหรือว่าน้ำปลาน้ำตาลลงไปได้นะคะ ดูรสชาติที่เขาทำสำเร็จเอาไว้ก่อน ถ้ามันไม่อร่อยถูกปากเราก็ปรุงรสตามใจปากเรานะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกตามลงไปด้วยได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้เอาหอมลงเลยนะคะ หอมเราหั่นหยาบๆนะคะ ไม่ต้องหั่นละเอียดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จะออกรสเผ็ดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาใช้ซอสพริกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้ว นะคะ นี่ก็คือนัตสึนะคะ โอเค เดี๋ยวเราทานกันเลยค่ะ